ถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์ที่จังหวัดชัยภูมิกันบ้างนะคะ
ครับ
ท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยอยู่ในสายแล้วสวัสดีท่านผู้ว่าค่ะ
สวัสดีคุณจิมมี่คุณถนอมครับ
ครับดีขึ้นบ้างไหมครับท่านครับชัยภูมิทั้ง14อำเภอครับท่านครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็น16อำเภอแล้วนะฮะทั้งหมดเลยครบ
โอ้โห
โอ
ทุกอำเภอ
ท่วมหมดเลยทั้ง16
้
แล้วก็
อำเภอของจังหวัด
อำเภอรอบนอกนี้ดูดีขึ้นครับบำเหน็จณรงค์จตุรัสดูดีขึ้น
ครับ
แต่ในเขตของอำเภอเมือง ในเขตเทศบาล ชัยภูมินี้ยังไม่ดีขึ้นน้ำยังสูงและน้ำยังสูงอยู่หลายจุดนะฮะถนนในเขต เทศบาลในเขตเศรษฐกิจนี่น้ำ ยังสูงแล้วก็ น้ำก็จะไหลไปลงที่ ในเขตของอำเภอเมืองที่นอกเขตเทศบาล
ครับ
ตำบลกุดตุ้มอย่างเงี้ยตำบล ลาดใหญ่น้ำกำลังเยอะ
ค่ะ
แสดงว่าถ้าผมมองที่ท่านเล่าให้ฟังก็คือว่าก็คือที่เป็นต้นน้ำอำเภอที่เป็นต้นน้ำในตอนนี้ก็เริ่มลดลงใช่ไหมครับท่านครับ
เริ่มลดลงเริ่มดีขึ้นครับ
แต่ระหว่างทางที่น้ำไหลผ่านตั้งแต่ตัวเมืองเป็นต้นไปตอนนี้ระดับน้ำก็ยังทรงๆอยู่
ส่งฮะแล้วก็ไป เพิ่มอยู่อำเภอตำบลที่อยู่ปลายที่จะลงน้ำชีน้ำก็ไปอั้นกันอยู่ที่นั่นฮะอย่างตำบลกุดตุ้มตำบล พลทองอะไรพวกนี้นะครับก็น้ำกำลังเพิ่มแต่ตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
พื้นที่การเกษตรครับ
ครับ
แต่มันก็ทำให้พื้นที่ในเขต เทศบาลชัยภูมิเนี่ยน้ำยังไม่ค่อยลดเลยทรงๆอยู่ครับ
อีกสักกี่วันนะท่านครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าท่วมกันตั้ง7 วันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับท่านครับจมน้ำกันอยู่อย่างนั้น
ค่ะ อืม
เรากำลังเร่งอยู่ครับเราก็กลัวมันแช่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยฝนก็ตกน้อยแล้วก็น้ำมันไม่ลงฮะในเขตเทศบาล
อืม
แล้ววันนี้ก็
ครับ
ดูฝนก็ทำท่าจะน้อยนะฮะแต่น้ำก็ยังไม่ไหลลงนะฮะกำลังเร่งผลักดันที่ปลายน้ำครับ
ครับมีปลายน้ำในส่วนหนึ่งมันต้องไปเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ด้วยใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับพอมันลงลำชีทั้งหมดมันก็จะไปทางอีสานแต่อุบลรัตน์นี่จะมาจากข้างบนนะฮะ จะมาจากอำเภอคอนสารอำเภอคอนสาร
อืม
อำเภอเกษตรสมบูรณ์จากเขื่อนจุฬาภรณ์ลงน้ำพรมน้ำเชิญจะไปอุบลรัตน์ไปทางโน้นครับข้างบนครับซึ่งตรงนั้นก็กำลัง
อ๋อ
อืม
ท่วมท้นอีกสายหนึ่งฮะ ตัวเมืองนี้จะมาจากลำปะทาวก็จะลงไปลำชี
ครับ
ด้านล่างไปก็อำเภอบำเหน็จณรงค์ก็จะมาจากลำน้ำชี
ครับ
ทางนี้ลำคันฉูทางนั้นฮะ
ครับ
จะเป็น3ตอนครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้ง16อำเภอณขณะนี้ถ้าพูดถึงพื้นที่การเกษตรนี่เสียหายสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับท่านครับถ้าดูสภาพหรือว่า
ตอนนี้เราสำรวจได้ประมาณ 110,000 กว่าไร่นะฮะแต่ผมคิดว่าต้องรออีกทีหนึ่งเพราะว่าน้ำก็กำลังขยายตัวในหลายจุดครับ
ครับ ครับพอยิ่งน้ำท่วมขังความเสียหายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มีใครเป็นอะไรไหมท่านครับมีผู้เสียหายอะไรไหมครับท่านครับ
อืม
ไม่มีแต่ทราบว่าเมื่อวานบริเวณแถวตำบลกุดตุ้มเนี่ย จะมีคน ตกน้ำเสียชีวิตทั้ง2 รายมั้งกำลังตรวจสอบอยู่ครับ น้ำกำลังลง
ครับ
ค่ะ
ไปบริเวณนั้นเยอะจากเมืองจากเทศบาลเมืองลงไปตรงนั้นก็คง อาจจะ ไปหาปลาหรืออะไรทำนองนี้กำลังเช็ครายละเอียดนะฮะครับผม
ครับทีนี้ถ้าตัวเมืองมันน้ำมันยังทรงๆอยู่ระดับน้ำน่าจะเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ท่าน80ถึงเมตรหนึ่งยังได้อยู่ไหมครับท่านครับใน
ใช่ครับใช่ครับถนนหน้าเทศหน้าศาลากลางถนนหน้าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเมตรเลยฮะรถใหญ่ก็ยังลงไม่ได้ครับ
ครับ
นะครับ
เพราะงั้นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทำไงท่านต้อง
ครับ
อืม
ส่งข้าวส่งอาหารอย่างเดียวท่านงั้น
ใช่ครับวันนี้ต้องตามเรื่องการส่งอาหารเรื่องของการขนย้ายกรณีที่ต้องการออกมาข้างนอกนี่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดแล้วก็
ครับ
ต้อง คอยแจ้งเตือนพี่น้องที่คอยอยู่ในพื้นที่ว่าน้ำจะเพิ่มจะลดเนี่ยต้องคอยแจ้งเตือนตลอดครับ
ครับครับเอาละครับรบกวนท่านผู้ว่าตามนี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับท่าน
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ว่าวิเชียรนะฮะ
ท่านก็อัปเดตกับเราตลอดเลยนะพี่ถนอม
ก
ไล่เรียงมาเลย็อะ